ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน วัดเขากง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นที่รู้จักกันดีว่า พระใหญ่แห่งภาคใต้ คือพระพุทธทักษิณมิ่งมงคล ที่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปประดิษฐานกลางแจ้ง เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ มัสยิดวาดินฮูเซน หรืออีกชื่อเรียกคือ มัสยิดตะโละมาเนาะ หรือที่รู้จักในชื่อของมัสยิด300 ปี มีความโดดเด่นและแตกต่างจากมัสยิดทั่วๆไป คือเป็นอาคารสองหลังติดกัน สร้างด้วยไม้ตะเคียนทั้งหลัง ศาลเจ้าโกเล้งจี่และพระพิฆเนศ ที่นี่เป็นแหล่งรวมศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนราธิวาส ภายในมีปูนปั้นองค์เทพเจ้าต่างๆ สลักลวดลายสวยงาม ใกล้ๆกันยังเป็นที่ตั้งของพระพิฆเนศปางประทานพร ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นองค์พระพิฆเนศกลางแจ้งองค์ใหญ่ที่งดงามที่สุดของภาคใต้ วัดชนธราสิงเห หรือวัดพิทักษ์แผ่นดินไทย ตั้งอยู่ที่ตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบ หาดนราทัศน์ เป็นหาดที่อยู่ในตัวอำเภอเมือง มีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตร มีลักษณะเป็นหาดโค้งยาวเหยียดสุดสายตา อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลกะลุวอเหนือ เป็นโค้งอ่าวเชื่อมต่อกันยาว 4 กิโลเมตร ปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ตั้งอยู่ ณ ศูนย์ราชการจังหวัดนราธิวาส เลขที่ 789 หมู่ที่ 8 ตำบลลำภู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส บริหารงานโดย นายสุรศักดิ์ เกลี้ยงสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส พร้อมด้วยนางสาวภูวรินทร์ จริยกันทวงศ์ และดร.ปาริชาติ เข่งแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพทันสมัย ผู้เรียนเก่งดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่รับผิดชอบจัดทำนโยบายแผนพัฒนา และมาตรฐานการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานการศึกษา แผนการศึกษา และความต้องการของท้องถิ่น วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษา และหน่วยงานในเขตพื้นที่การศึกษา ช่วยประสาน ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานศึกษา คอยกำกับ ดูแล ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน บูรณาการการทำงานร่วมกับองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่บริการ 13 อำเภอ 17 โรงเรียนในจังหวัดนราธิวาส เพื่อจะผลักดันให้เป็นองค์กรคุณภาพทันสมัย ผู้เรียนเก่งดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส มีการขับเคลื่อนโดยใช้โมเดลที่ชื่อว่าแผ่นดินสมาร์ทโมเดล มีที่มาดังนี้ P ย่อมาจาก Planning Participation A ย่อมาจาก Action Active N ย่อมาจาก Nice Management D ย่อมาจาก Development Together I ย่อมาจาก Integration Modern N ย่อมาจาก Network Archivement สำหรับเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ได้มีการบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมจากภาคส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา พัฒนา และส่งเสริมคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง ให้มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ และมาตรฐานที่ใกล้เคียง เครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส มีดังนี้ 1. เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษา มีหน้าที่พัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับเขตพื้นที่การศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และให้ได้มาตรฐานเพื่อไปสู่มาตรฐานสากล 2. เครือข่ายจังหวัดนราธิวาส ประกอบด้วย สหวิทยาเขตบางนรา และสหวิทยาเขตสันกาลาคีรี นอกจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ยังได้ดำเนินการตามพันธกิจหลัก โดยนำหลักการของเรียนดีมีความสุข มาปรับให้เข้ากับบริบทของเด็กในพื้นที่ จึงเป็นที่มาของเด็กนราเก่งดีมีความสุข ซึ่งมุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพิ่มโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง อีกทั้งพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ที่ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศ มีการพัฒนาสถานศึกษาให้มีระบบ การบริหารการจัดการความปลอดภัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของสังคมพหุวัฒนธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส มีสมรรถนะในการบริหารการจัดการสูง มุ่งสู่องค์กรคุณภาพ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส จึงเกิดเป็นภาพแห่งความสำเร็จในวันนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส มีการบริการที่เป็นเลิศ สถานศึกษามีความเข้มแข็ง ครูมีความเป็นมืออาชีพ พร้อมจะผลักดันให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จสูงสุด ตามศักยภาพที่ตนเองถนัดชอบ มีทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะวิชาชีพ ซึ่งจะก่อให้เกิดความมั่นคงของชีวิตในโลกอนาคตต่อไป